ตำอีดนั่นตอนที่ว่ามันขึ้นมา
สวัสดีค่ะ
ได้แม่นบ่บัดนี้
ได้สิคะ
คลิปแม่นบ่ เออ เบิ่ง
เอาลองถ่าย
ก็นะ
ดูสิ ที่แรกถ่ายบ่ได้หรอวะ
ถ่ายน่ะได้อยู่
แต่ลงบ่ได้
เออ มันสิลงบ่ได้ สวัสดีค่ะ ช่องแม่หวังสิริหวังนะคะ มาดูเสื้อกันค่ะ ถ้าเบิ่งเด้อ ค่อยสิลงให้เบิ่งบัดแล้ว จัก 5 นาที 10 นาที นี่จ้ะ เสื้อสวยๆ ค่ะ ถ่ายน่ะได้ แต่มันลงบ่ได้ เสื้อสวยๆ ผ้าสไบนะคะ นี่ก็ผ้าสไบที่รำกันนะคะ เสื้อสวยๆ อันนี้ก็เป็นเสื้อแบบเสื้อผ้าฝ้ายคอจีน เป็นแบบทรงใส่กับผ้าถุง ใส่กับกางเกงก็ได้ 250 ค่ะ เป็นผ้าสไบนี่ ราคาอยู่นี่ก็ 180 150 เพราะว่ามันมีหน้าแคบหน้ากว้าง เสื้อคลุม 250 เสื้อคลุมพร้อมหมวกเป็นเซ็ตก็ 380 ค่ะ 380 นี่คือรวมส่งแล้วนะคะ ราคารวมส่งแล้วค่ะ แล้วก็ผ้าถุง ผ้าถุงอัดกาว เอวเท่าไหร่เย็บตะขอใส่ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ คือวันนี้ฝนตกก็เลยว่าจะเอาของขึ้นก็ยังไม่ได้เอาขึ้นที่จัดร้านใหม่นะคะ ก็เลยยังฉุกละหุกอยู่ค่ะ ก็เลย เดี๋ยวให้มันให้แห้งก่อน นี่ก็ผ้าถุงนะคะ ผ้าถุงอัดกาวเรียบร้อยค่ะ 400 ค่ะ 400 รวมส่งนะคะ เย็บเอวเท่าไหร่ก็เย็บให้เลยค่ะ เพราะว่าเย็บเกล็ดอัดกาวเรียบร้อยค่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็นแสกผ้าขาวม้าแสกยาวค่ะ มีอก 38 40 42 44 ค่ะ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่มาดูเสื้อต่อ นี่ค่ะ เป็นเซตที่เป็นเสื้อกับหมวก เป็นเซตลายเดียวกัน อก 44 ค่ะ เสื้อน่ะ 44 แต่คือใส่ได้ คนผอมตัวเล็กก็ใส่ได้ เพราะว่าเป็นเสื้อคลุมค่ะ ตั้งแต่เอว ตั้งแต่อก 30 34 36 ไปถึง 44 ใส่ได้ค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ
เดือนนี้แหละที่ได้ไป
นี่ก็ร้านป้าซอ มาอยู่ด้วยกัน
เขาไปซื้อจากกันยุ่งกันเด้อ เขาไม่ไหวกันยุ่งแล้ว
นี่ค่ะ มีลูกค้ามากินด้วยนะคะ ร้านป้าซอก็มีลูกค้า อันนี้ก็ร้านแม่หวังนะคะ 4 นาทีก็พอเนาะ สนใจก็เดี๋ยวเอาเบอร์โทรให้ก่อนเนาะ เบอร์โทรอยู่ทางไหนเนาะ ก่อนจะลงคลิปก็เบอร์โทรนี่นะคะ เดี๋ยวเอาเบอร์โทรก่อนลงนะคะ นี่ค่ะ เบอร์โทรนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดี